ครับ สวัสดีครับ และเราก็จะนำท่าน สู่อำเภอแม่สอด อีก 20 นาทีเราคงจะเจอกันแล้ว อีกสักพักเราจะพาท่านไป
เก่งเก่ง
ชม ที่ที่เราไปที่หมายของเรานะครับ รออีกนิดเดียวนะครับ ถ้าตอนนี้อากาศ ก็ครึ้มมากฝนตกตลอดทุกเส้นทาง เรามาเนี่ยเรามาด้วยความลำบากมากครับ กว่าจะมาถึงนี่ เราเอาหมีมาด้วย เขาก็เลยต้องตรวจบ่อยมาก
ไหนก็มีอยู่ไหนครับ
อ๋อหมีแพนด้าครับผม
ครับ
ชื่ออันนี้หลินหุ้ย อันหลินหุ้ย ขอบตาอาจจะดำเพราะเขาเพิ่งนอนตื่นนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูสาวๆกัน แล้วตอนนี้เรามาพักรถกัน
ไหน เรา ครับ
ดูว่า
เรามีสมาชิกใครมาบ้างครับวันนี้
เรามีสมาชิกใครไปบ้างนะครับ
พังกำไร
เดี๋ยวเริ่มจากสาวๆเลยนะครับ
พังกำไร
ยังไม่สวย
พังกำไร
น้องเกดครับเพิ่งแต่งตัวเพิ่งอาบน้ำ
พังกำไรหายแล้วเหรอ
จะไปโชว์ทหารหนุ่มครับผม
ขา
และนี่น้องปลาครับผม
พั
กะว่าผู้ชายในเครื่องแบบ
งกำไร
แล้วก็
พังกำไรพังกำไร
นี่หลินหุ้ยนะฮะ
ไม่ใช่พังกำไรเพิ่งขาเพิ่งหายมา
พาลูกมาป่ะพาลูกมาเปล่า
อ๋อไม่ได้พามาพอดี
เห็นว่าพา
พังกำไร
ลูกกลัวติดหวัด
ฮะ
เขาก็เลยต้องกักไว้
ได้เดี๋ยวเขาตอบ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ นี่ครับ พี่แซมครับผม แล้วก็คนขับรถของผมเนี่ยอีกคนหนึ่งผมลืมแนะนำครับ คุณบอยคนขับรถผมครับ ได้อย่างเดียวครับผม
ได้เดียวครับ
ตำแหน่ง driver
ผมลืมไปว่าด่านมันกี่ด่าน ผมลืมนับ เยอะมาก ทุกคนอย่าลืมนะครับบัตรประชาชนครับ
โชว์หน่อยครับโชว์บัตรประชาชนหน่อยครับ
ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ผมอาจจะไม่ใช่ รุ่นใหม่นะครับ รุ่นเก่าครับผม นะครับขาดไม่ได้เลยที่เราจะต้องนำมานะบัตรประชาชนครับผม เตรียมไว้เลยทุกคนนะครับ
เดี๋ยวจะไปไหนกันต่อครับ
เดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดครับ ตลาดแม่เมยก่อน
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดต่อนะครับ
ครับผมเดี๋ยวไปกินกาแฟที่โน่นครับผม
ครับ ครับครับโอเคครับ
เดี๋ยวครับลุง ครับณตอนนี้เราก็มาถึงตลาดสดนะฮะของอำเภอแม่สอดนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งกินกาแฟกัน ก่อน แล้วก็อีกสักพักเราก็คงจะขึ้นไปดูโรงเรียนที่เราจะไปกันนะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวกลุ่มของเราก็ นั่งกิน โจ๊กกันอยู่ ด้านข้างของเรา
นี่ร้าน
นี่เป็นร้านกาแฟที่อร่อยที่สุดใน อำเภอแม่สอดนะฮะ
เขาเจออยู่ร้านเดียว
ตอนเช้าพระเนรนะฮะจะเดินตามสูตรกันนะฮะต้อยๆนะฮะเนี่ยฮะ วัฒนธรรมนะครับ ที่เขาสื่อให้เห็นว่า ระหว่างไทยกับพม่านะฮะเป็นยังไง
ยอด
แนม
บรรยากาศนะครับตอนเช้า
ยอดบรรยากาศ สุดแหลมเลย
และตอนนี้เราได้มาอยู่ของภาคเหนือเป็น จุดที่สูงที่สุดก็ว่าได้นะครับดูหมอกไปณตอนนี้เรามองไม่เห็นทางเลยณเวลาตอนนี้คือ5 โมงเย็นนะฮะ5 โมงเย็นเท่านั้นนะครับ และช่วงนี้คือฤดูฝน
ครับ
นี่
อาคารเรียนนี่พอไหมครับ
อาคารเรียนน่าจะพอเพราะตอนนี้อบตก็ช่วยอยู่นะ เขาว่าจะให้พอ
นี่แต่ถ้าเกิดปีหน้าขยายป.4 เรามีชั้นเรียนให้ป.4 แล้วเหรอคะ เห็นมีแค่ถึงป .3
ยังไม่มีนะ ถึงวางแผนจะรื้ออาคารหลังนู้นแล้วมาทำนะตอนนี้แต่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้รื้อเข้ามาทำอาทิตย์หนึ่งแล้วจะทำต่อเรื่อยๆถ้าฟุตบอลนั้นตั้งวงเล่นได้เลยนะ แต่ก็ยังไม่ค่อยถนัด
พูดถึงอุปกรณ์แล้วอุปกรณ์กีฬาล่ะคะเรามีพร้อมไหมคะให้เด็ก
ตอนนี้ยังไม่ค่อยจะพร้อมเหมือนกันนะร่อยหรออยู่นะ
ก็ยังคือขาดอยู่ด้วย
ครับ
ฟุตบอลอย่างนี้ใช่ไหมคะฟุตบอลตะกร้อ
แต่ก็ได้มีเพราะไม่ค่อยได้ใช้งานนะมีนะ
ก็คือมีอยู่แล้ว
ครับที่ขันมีวอลเลย์ฟุตบอลนั่นเนี่ยวอลเลย์บอลเปตองเนี่ย
เล่นอีกเล่นตรงไหนวะ
วอลเลย์มัน
ครับแล้วเราก็จะได้มาอีกที่หนึ่งนะครับที่เรามา survey นะครับก็คือศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์การเรียน บ้านห้วยปากกองนะครับ อีกที่หนึ่งที่เรามาสำรวจกันในวันนี้ ก็ดูสภาพพื้นฐานนะครับขึ้นกับอบต.นะฮะ ของอบต.งบส่วนใหญ่อบต.จะเป็นคนเดี๋ยวจะพาชมบริเวณ ห้องเรียนหรือศูนย์การเรียนนะครับ เปิดประตูหนะครับอ๋อไม่มีใครอยู่ <laughs> เข้ามา อันนี้ครับ อันนี้จะมีแค่ป.1 ป.2 ป.3 นะครับแล้วก็เด็กเล็กนี่ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับทานข้าวของเด็กๆนะครับ แล้วคิดว่าน่าจะเป็นห้องประชุมด้วย ในส่วนหนึ่ง เพิ่งจะทนุบำรุงรักษา อันนั้นโรงครัวนะฮะอยู่ข้างๆเดี๋ยวเราจะพาไปดู เรามาดูที่ห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็เยอะเยอะนะครับสภาพโอเค ไม่น่าจะทรุดโทรมเพราะเพิ่งเทพื้นใหม่ อ๋อห้องน้ำเพิ่งทำใหม่ ก็ไม่น่าจะอะไรนะ สังกะสีแน่นหนาไม่มีรูมีนิดนึงแล้วเราก็มานำมาที่ สนามเด็กเล่นนะครับสำหรับเด็กๆก็มีสภาพทรุดโทรมมาก <coughs> ได้ข่าวว่าจะปรับปรุงใหม่แต่ก็ยังไม่ได้ปรับปรุง เชือกขาดหมดแล้วครับ เด็กกำลังเล่น เดี๋ยวผมพอดีผมไม่เคยเห็นผมเซอร์ไพรส์ตัวเองว่า ผมไม่เคยเห็นมาผมพามาดู อันนี้เป็นรุ่นใหม่สำหรับเด็กๆ แต่ว่าก็ใช้การได้นิดหน่อย แต่ <laughs> นี่เพิ่งสร้างใหม่ ผมอึ้งเลย <laughs> ไม่ทิ่มไม่ทิ่ม ไม่มีขน และไม่มีเสี้ยน ภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้าน ขาดแคลนจริงครับ indoor stadium นะครับของเด็กๆที่เราเห็นก็คือสนามตะกร้อครับ แต่เด็กส่วนใหญ่จะไม่เล่นตะกร้อ จะไปเล่นฟุตบอล วอลเลย์และบาสและตอนนี้สนามบาสผมยังมองไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหนแต่ลูกบาสมีเยอะ นะครับ สองลูกเยอะเนี่ยคือสอง ข้างหลังจะเป็นภูเขา ข้างหน้าก็เป็นภูเขา กลางวันจะร้อนหน่อย